หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สงบศึก Max Healthy One More Life ดูกรณีศึกษาจากศัตรูสู่พันธมิตร ประกันรถคันแรกยอดเคลมพุ่ง วิริยะหมดแรงอั้นเดินหน้าขยับเบี้ย จอยแอนคอยเดินเกมรบเต็มอัตราศึก ดันทีมผู้บริหารชุดใหม่แจ้งเกิดสานฝันเป้าธุรกิจ ห้า ปี กสอ งัดหมัดเด็ด ปั้นเครือข่าย เอส เอ็ม อี เร่งกระตุ้นผู้ประกอบการไทยรับมือ เอ อี ซี สนุกท็อปอัพระส่ำหนัก ดิ้นซ่านยื่นหนังสือชี้แจ้งกลบข่าวแชร์ซิมเติมเงิน เปิดศึกแคมเปญดุโปรโมชั่นเดือด เต็นท์มือสองอ่วมป้ายแดงถล่มยับ ยันฮีปล่อยแคมเปญแรงติดจรวด ไม่สถานฮึดต้านเศรษฐกิจขาซบ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ย อินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ เอส เค เก้าเก้าเก้า ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หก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  ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด สงบศึก Max Healthy One More Life ดูกรณีศึกษาจากศัตรูสู่พันธมิตร ประกันรถคันแรกยอดเคลมพุ่ง วิริยะหมดแรงอั้นเดินหน้าขยับเบี้ย จอยแอนคอยเดินเกมรบเต็มอัตราศึก ดันทีมผู้บริหารชุดใหม่แจ้งเกิดสานฝันเป้าธุรกิจ ห้า ปี กสอ งัดหมัดเด็ด ปั้นเครือข่าย เอส เอ็ม อี เร่งกระตุ้นผู้ประกอบการไทยรับมือ เอ อี ซี สนุกท็อปอัพระส่ำหนัก ดิ้นซ่านยื่นหนังสือชี้แจ้งกลบข่าวแชร์ซิมเติมเงิน เปิดศึกแคมเปญดุโปรโมชั่นเดือด เต็นท์มือสองอ่วมป้ายแดงถล่มยับ ยันฮีปล่อยแคมเปญแรงติดจรวด ไม่สถานฮึดต้านเศรษฐกิจขาซบ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือนคันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันน่ะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับแถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอกลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่สองค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภาพบรรยากาศงานวัสลีน
ค่ะ
Healthy White Instant Fair นั่นเองค่ะ
อืม
ซึ่งทางวัสลีนนะคะเขาก็ได้ขอเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่วัสลีน
ค่ะ
Healthy White Instant Fair นั่นเองเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดที่เอาใจสาวๆนะคะที่ต้องการปรับผิวให้ขาวสว่างใสในทันทีหลังทาครีมนั่นเองค่ะ
อืม อืม
ซึ่งภายในงานนี้นะคะก็ได้หนุ่มหมากปริญสุภารัตน์ของเราเนี่ยที่ขอเอาใจสาวๆด้วยการมาโชว์การทาผิวทาครีมนะคะให้กับสาวสวยอย่างสาวคิมเบอร์รี่
อ่ะฮะ
สาวจอยชนทิชา แล้วก็สาวสตางค์ดิดลดาอีกด้วยค่ะ เจอตัวหนุ่มหมากก็เลย
ค่ะ อืม
ทั้งหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมเลยก็ต้องขอสัมภาษณ์คู่เลยค่ะ
ค่ะ
ต้องถามเลยว่าวันนี้เนี่ยควงคู่กันออกงานอีกแล้วเป็นยังไงบ้างคะรวมไปถึงสาวคิมเนี่ยได้บอกพี่เจษไหมว่าวันนี้เนี่ยมาออกงานกับหนุ่มหมาก แล้วก็ เห็นว่าเมื่อวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยสาวคิมเบอร์รี่เนี่ยเพิ่งไปไหว้แม่พี่เจษมา แล้วก็นั่นก็คืออาจิ๋มนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยดูเหมือน in love มากกว่าเดิมหรือเปล่า แล้วก็รวมไปถึงมีข่าวว่าแฟนคลับหนุ่มหมากเนี่ยนะคะแอนตี้สาวคิมเบอร์รี่เนี่ยอันนี้เนี่ยจริงไหมแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยทั้งคู่ก็กำลังจะมีงานละครคู่กันอีกจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ
เอาวันนี้ออกคู่กันอีกแล้วค่ะ เป็นไงบ้าง เป็นอีเวนต์ เป็นอีเวนต์เลย เป็นไงบ้าง
ฮะ
ค่ะก็ปกติก็เราก็ทำงานกันด้วยกันอยู่แล้วเนาะเพราะว่าเราก็ถ่ายละครอยู่ด้วยกันตลอดมาสองปีเนี่ย
ใช่
เจอกันตลอดเวลา
<laughs> อ๋อ น้ำเสียงเนี่ยเหมือนรำคาญไงไม่รู้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
แต่ก็ก็ต้องเจอกันบ่อยอยู่แล้วค่ะไม่
ครับ
เราก็บังเอิญคิวตรงกันเนาะก็เลยได้มาออ่กงานด้วยกันค่ะ
ใช ใช่ เออมันก็เป็นจังหวะพอดีเนาะที่ละครของเราก็จะ on air แล้วแล้วก็แล้วก็ได้ได้มาเจอเอ่องานนี้ครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีได้มาร่วมงานกับน้องคิมที่ไม่ใช่ละครครับผมก็หวังว่าจะมีงานอื่นต่อๆไปติดติดต่อมานะ
มีไหมคะเป็นงานคู่หลังจากนี้อะไรเงี้ย มีอีกไหมเอ่ย
งานคู่อ่ะอันนี้ผมยังไม่ทราบเหมือนกันยังไม่ทราบเนาะ
อือหือ
ค่ะ
ครับถ้ามีถ้ามีก็โอเคก็รับก็ยินดีครับทำด้วยกัน
เหมือนแบบว่าพี่พี่เจษเนาะลงรูปเราที่แบบพาไปไหว้คุณแม่ เป็นไงบ้างคะในวันแม่
อ๋อวันแม่ค่ะก็ก็ไหว้เป็นปกติอยู่แล้วค่ะไหว้มาประมาณสี่ปีแล้วค่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าว่าอาจิมเขาก็เป็นผู้มีพระคุณต่อเราด้วยค่ะแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ที่เรานับถือ ก็เลยได้โอกาสได้เข้าไปไหว้อะค่ะ เป็นวันแม่
ฝั่งหลังจากที่มันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มันมีแฟนคลับหมากเนี่ยแอนตี้คิม เพราะว่ากับเรื่องราวที่แบบว่าทำให้ทำให้หมากเสียใจมันมีกระแสออกมา
โอ้ ไม่น่านะไม่น่านะไม่น่าไม่เอ่อสำหรับแฟนคลับนะครับ ก็อย่างที่เห็นถ้าถ้าพี่ๆได้ไปงานไปงานเปิดปีที่สามนะแฟนคลับของผมก็น่ารักกันทุกคน แล้วก็ผมเชื่อว่าไม่มีทางที่จะ ที่ที่เขาจะไปละลานนักแสดงคนอื่น เพราะว่าเพราะว่าเขายังไงเขาก็ชื่นชอบเรา แล้วก็ชื่นชอบเรา แล้วก็ไม่ไม่มีทางไปทำร้ายคนอื่นนะครับ
พรุ่งนี้จะมีละครด้วยกันอีกเรื่องหนึ่งเหรอคะหลังจากต้นรัก
เอ่อพูดได้ไหม
อ่ะอาจจะแต่ว่าต้องต้องรอดูอีกทีรอผู้ใหญ่สรุป
เอ่ออาจจะอาจจะ ครับ ไม่มีครับไม่มี
ค่ะก็อย่างที่ทั้งคู่เขาบอกว่าออกงานคู่กันอีกแล้วเนี่ยก็สนุกมากๆเลย
อืมค่ะ
ส่วนทางด้านสาวคิมก็บอกปกติค่ะเหมือนทำงานปกติเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเจอกันบ่อยมากๆค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วก็พอถามสาวคิมว่าได้บอกพี่เจษไหมว่าต้องมาออกงานคู่กับหนุ่มหมากอีกแล้วเขาก็บอกเลยไม่ได้บอกค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่ผู้จัดการเนี่ยเป็นคนรับงานให้งานคืองานค่ะนี่ก็ชัดเจนนะคะ
ค่ะอืม
ส่วนวันแม่ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งไปไหว้อาจิ๋มมาแม่พี่เจษเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าโหไหว้มาสี่ปีแล้วค่ะ เพราะว่าจิ๋มเนี่ยเป็นผู้ที่มีพระคุณต่อคิมมากๆรวมไปถึงช่วงนี้เนี่ยสาวคิมกับหนุ่มเจษเนี่ยดู in love มากกว่าเดิมหรือเปล่าเขาบอกเรื่อยๆนะก็ไม่ได้
อืม
in love ขนาดนั้นค่ะ แล้วก็มีข่าวว่าแฟนคลับหนุ่มหมากเนี่ยแอนตี้สาวคิมเนี่ยจริงไหมหมากบอกว่าไม่น่ามีนะ
อืม ค่ะ
เพราะว่าแฟนคลับของของหนุ่มหมากเองเนี่ยน่ารักทุกคนเลยแล้วก็ส่วนสาวคิมก็บอกว่าไม่เคยได้ยินข่าวนี้เลยนะ
อ่ะฮะ
ส่วนเร็วๆนี้เนี่ยกำลังจะมีงานละครคู่กันอีกใช่ไหมทั้งคู่ก็บอกอาจจะมีครับแต่ว่ายังพูดอะไรมากไม่ได้รอให้ผู้ใหญ่เนี่ยออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ
อืม อ่ะมาต่ออีกหนึ่งงานดีกว่าค่ะสำหรับค่ะสปาชา Slimming Center ค่ะเขาขอเอาใจนะคะสำหรับคุณแม่นะคะที่เพิ่งจะคลอดลูกใหม่ๆนะคะแล้วมีน้ำหนักเนี่ยที่เกินตัวนะคะเรียกว่าหลังคลอดโยเนี่ยนะจ๊ะอ่ะด้วยโปรแกรมใหม่ล่าสุดค่ะที่ใช้ชื่อว่า
ค่ะ
Mom Fit Sure ค่ะล่าสุดค่ะนะคะงานนี้ก็ได้สาวอ้อมพิยดาอัครเสนีค่ะมาเป็น Mom Ambassador คนใหม่ล่าสุดที่อวดผิวแล้วก็อวด shape ที่เช้งกระเดะมากๆค่ะแล้วก็งานนี้ค่ะยังร่วมด้วยนะด้วยการพาลูกสาวคนน่ารักค่ะอย่างน้องนาวาเนี่ยนะคะมาร่วมสร้างสีสันให้กับงาน
อืม ค่ะ ใช่แล้ว
แล้วก็ยังมีคุณแม่ยังสาวอย่างคุณธัญญาธัญเลศนะคะที่มาร่วมงานแล้วก็คุณพ่อคนเก่งอย่างหนุ่มฟุกเกิกพลเนี่ยมาร่วมงานด้วยค่ะเจอตัวนะคะคุณอ้อมพิยดาในงานนี้ค่ะก็ต้องถามสักนิดนึงนะคะว่าเมื่อไหร่นะคะจะมีแพลมีน้องคนที่สองสักที
ค่ะ อืม
ได้ข่าวว่าตอนนี้ตัวเองเนี่ยก็หันผ่านตัวเองเนี่ยมาเป็นผู้จัดละครแล้วอันนี้จริงไหมคะแล้วก็นะเรื่องไหนที่คิดว่าตัวเองทำอยากอยากจะทำมากที่สุดบ้างนะคะแล้วก็การหันมาจับเบื้องหลังเนี่ยนะคะ
ค่ะ อืม ใช
มีปรึกษาใครบ้างเป็นพิเศษคะแล้วก็จะทิ้งเบื้องหน้าไปทำเบื้องหลังตลอดเลยไหมเดี๋ยวเราไปฟังคุณอ้อมเขาตอบค่ะ
่
ข่าว
ยังยังค่ะยังก็ทำงานก่อน ไม่มียังไม่ได้วางแผนก็คิดว่าอาจจะมีคนเดียวเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า just in case ว่าถ้าเกิดเราเรามีอีก เราก็ไม่กลัวแล้วว่าเราจะจะกลับมา in shape ได้ได้ยังไงอะไรเงี้ยมันไม่ยากแล้วเพราะเรารู้วิธีแล้วนะคะ
แล้วได้ข่าวจะไปผ่านไปเป็นผู้จัดเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะไปทำเป็นผู้จัดละคร
ช่องไหนคะ
เอ่อช่องห้าค่ะกับ Exact ไม่ได้ช่องห้าก็คือไม่ได้ไม่ช่องห้าก็คือทำกับ Exact แล้วก็เอ่อ Scenario ค่ะ
มีเรื่องในใจหรือยังคะตอนนี้
มีค่ะก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์เมื่อวานนี้นะคะ ก็เพิ่งไปประชุมสัมมนากันมา ก็มีผู้จัดทั้งใหม่และผู้จัดเก่าที่อยู่ในออฟฟิศก็ไปประชุมสัมมนากันหมดเลย ก็ได้ประโยชน์ได้ความรู้มากเลย
เตรียม
มีค่ะก็มีปรึกษาพ่ออาจจะจ้างพ่อเป็นผู้กำกับแน่
เล่นเองไหมคะพี่
ฮะ
เล่นเองไหมคะ
ยังยังไม่เก่งขนาดเล่นเองแล้วทำได้ เพราะเดี๋ยวแบบว่าสมมติแบบสมมติเราต้องดูเรื่องแบบทำงานกองฝนฟ้าจะตกปุ๊บจะต้องเล่นละครแล้วก็แบบแยกไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คิดว่าคงถ้าเกิดทำก็คือณเรื่องนั้นก็คงเป็นผู้จัดอย่างเดียว แต่ว่าก็ยังรับงานละครเหมือนเดิม
ตอนนี้มีเรื่องในดวงใจไหมคะ เรื่องอะไรแนวไหน
มีค่ะมีค่ะยัง
เรื่องอะไรคะ เอามารีเมคไหมคะหรือยังไง
ยังบอกไม่ได้ดิไม่ไม่ไม่พล็อตใหม่ทำใหม่เลย
ทำไมเลย มีนักแสดงในดวงใจ
มีอยู่ ก็มีค่ะก็มีวาง
ค่ะ
casting กันไว้ แต่ว่าทีนี้เรื่องเราก็กำลังปรับให้มันเข้ารูปเข้ารอยอีกทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ก็ถ้าถ้าถ้าจะถ้านับแบบว่ากำลังจะเปิดกล้องใช่ไหมก็ประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้แล้ว
ก็อย่างที่พี่อ้อมบอกนั่นแหละค่ะว่าการมีแผนลูกที่สองเนี่ยตอนนี้ต้องหยุดไว้ก่อนแล้วก็คิดเอาไว้แล้วว่าอยากจะมีแค่คนเดียวคือมีน้องนาวาก็พอแล้วนะคะแต่ว่าก็มีอีกวิธีหนึ่งก็จะดูแลรักษาตัวเองหุ่นตัวเองเนี่ยนะคะให้ดีต่อไปแล้วกันเนาะแล้วก็นะคะได้ข่าวว่าจะผันตัวเองเป็นผู้จัดก็บอกว่าก็ใช่ค่ะเพราะว่าของทาง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
Exact แล้วก็ Scenario นั่นเองค่ะนะคะเรื่องไหนที่อยากจะทำบ้างไหมเขาบอกว่ามีแล้วแล้วก็เพิ่งไปประชุมกับคุณบอยมาตอนนี้กำลังจัดให้เข้ารูปเข้ารอยนะคะก็คิดไปแล้วเนี่ยประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
นะคะแล้วก็ปรึกษาใครเป็นพิเศษหรือเปล่ากับการหันไปจับเป็นเบื้องหลังครั้งนี้นั่นเองค่ะเขาบอกว่าก็น่าจะเป็นคุณพ่อนี่แหละนะคะอาเปียกของเรานี่แหละนะคะเห็นบอกว่าจะดึงอาเปียกเนี่ยมาเป็นผู้กำกับส่วนตัวให้อีกด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่
ยิ่งได้อาเปียกมารับรองนะคะละครนี้ดัง
อืม เปรี้ยงแน่นอนค่ะ
แน่นอนจ้ะอ่ะถามว่าจะทิ้งไปทำเบื้องหลังเลยไหมนะคะพี่อ้อมบอกแบบนี้เลยค่ะว่าไม่ทิ้งเพราะว่าถ้าทำเบื้องหลังอย่างเดียวก็จะไม่อัปเดตเบื้องหน้าอีกอย่างการแสดงเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่อ้อมเนี่ยรักก็คือพูดง่ายว่าทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไปนั่นเองจ้าอ่ะแต่ว่าวันนี้ค่ะเวลาของคุยข่าวบันเทิงหมดลงแล้วนะคะก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์
ใช่แล้วค่ะ
บี วัน ค่ะ
เรื่องภายในไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะ บี วัน เนี่ยเป๊ะอยู่แล้ว แล้วก็เป็นที่นิยมใช้กันมากๆในหมู่ดาราแล้วก็พริตตี้ค่ะ เพราะว่ามีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนแล้วก็แอลกลูตาไทโอนที่ช่วยบำรุงผิวพรรณของเราให้ขาวสดใสดูดีแล้วก็มีออร่า สามารถหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
แล้วก็ก่อนจากกันไปนะคะที่อยู่ด้านล่างให้คุณผู้ชมเนี่ยเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาติชมรายการได้ค่ะ
ค่ะ อีกหนึ่งช่องทางนะคะสามารถติดตามชมรายการย้อนหลังได้ที่
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอ็น ที วี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ